เรื่องย่อ The Cupid บริษัทรักอุตลุด ตอน ซ่อนรักกามเทพ ความรักสิ่งที่หัวใจคาดเดาไม่ได้ และไม่ยอมให้ใครร่างแบบได้ตามใจ เพราะฉะนั้นหากถึงเวลาที่ความรักถามหา จงอย่ามัวเสียเวลาเล่นซ่อนรัก เพราะไม่เคยมีใครซ่อนมันจากสายตากามเทพได้ นันทิสาจะทำตามสัญญากำจัดความโสดได้อย่างไร ในเมื่อเธอมีโรคประจำตัวคือกลัวผู้ชายหล่อ และเพื่อนร่วมงานก็ยังมีวี่แววว่าจะหาคู่กันได้แล้ว ส่วนอังกูลสถาปนิกหนุ่มหล่อที่เธอหมายตา ก็ยังออกตัวว่าเขาเป็นเกย์ ทว่าโปรแกรมเนื้อคู่ประตูดวงกลับประมวลผลว่าเขากับเธอดวงสมพงษ์กัน ด้วยเหตุนี้ เธอจึงต้องการพิสูจน์ความแม่นยำของผลการทำนาย โดยการเป็นแบบให้ชายหนุ่มสรรสร้างงานศิลป์ที่เขาเรียกว่าความงดงามทางกายวิภาคของสตรี และเป็นไปได้หรือไม่ หากเขาจะใช้พู่กันส่วนตัว วาดความรู้สึกของเขาลงบนเรือนร่างของเธอแทนผืนผ้าใบ ติดตามชมซ่อนรักกามเทพ ทางไทยทีวีสีช่อง สาม เร็วๆนี้